ครับผมวันนี้ก็มากู้เบ็ดตอนเช้าครับ เดินดูสองหลังนั้นยังไม่ขยับครับ พอมาเจอหลังนี้ครับคันโกงเลย เดี๋ยวเข้าไปดูครับว่า ได้ตัวไหม โอ้โหคันโกงเลยครับโอ้โหมีตัวอยู่ครับ นี่ครับโอ้โหตัวใหญ่อยู่ครับบุ๋ม หลุดหรือเปล่าครับ โอ้โหเรียบร้อยครับตัวแรกครับผม <laughs> ครับ ปลาช่อนครับ กินเบ็ดดวงเล็กนิดเดียวครับติดเต็มปากเลย ติดแบบนี้ไม่มีหลุดครับผม โอเคครับเดี๋ยวเดินดูหลังต่อไปครับ ครับผมมาดูหลังนี้ไม่โดนนะครับนิ่งอยู่แล้วเดินดูหลังต่อไปครับ นี่ครับเป็นคลองเขาเพิ่งขุดลอกใหม่นะครับไม่รู้ว่ามีปลาหรือเปล่า เอาเบ็ดมาปักไว้แต่เมื่อคืนครับในตอนเช้ามากู้ครับ ดูหลังนี้ก็ยังไม่โดนนะครับหลังนี้ ก็ดูไปเรื่อยๆครับ ใส่ไว้ข้างตะลิ่ง บรรยากาศตอนเช้าครับ หลังนี้ก็ไม่โดน ครับผม ครับหลังนี้ก็ไม่โดนครับนิ่งเลยครับ มีรอยรอยโดนกินอยู่ครับน่าจะหลุดครับตัวนี้ ไปดูหลังนั้นครับ เบ็ดมันคันเล็กครับมองอาจจะไม่ค่อยเห็นโอ้โหหลังนี้จมเลยครับ หลังนี้เบ็ดจมเลยครับเนี่ย โดนหรือเปล่าครับหักเลยครับคันหักเลย โอ้โห ถึงกับคันหักเลยครับ พี่น้องครับคันหักเลย ดูมีอยู่หรือเปล่าครับปลาดูครับนี่คันเบ็ดหักเลยครับเนี่ย นี่ครับน่าถ้ามีก็จะอยู่ในนี้แล้วครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่า อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ครับ ตัวโดนปลาดุกครับผม โดนปลาดุกโดนปลาดุกครับ หลุดยังครับ โอ้โหเบ็ด ดูครับสภาพเบ็ดหักเลย โอ้ อ้าวหลุดครับโอ้โห หลุด มาหลุดแล้วโอ้ หลุดครับทำเล่นไปเล่นมาหลุดเลย
ความมั่นใจ
อีอุ้ย เซ็งเลยครับ ตัวใหญ่ด้วยครับคันจนหักเลยครับคันเบ็ด ดูครับหักเลยหักขาดครึ่งเลยครับ ดู หลุดโอ้เห็นตัวแล้ว ลีลาเกินหลุดเลยโอ้ยครับผมเดี๋ยวตามดูคันต่อไปครับ ครับมาดูต่ออีกครับผมเมื่อกี้หลุดไปแล้ว ครับ มาเจอคันนี้เห็นปลาจมไม่รู้ปลาอยู่หรือเปล่าครับ มองมาแต่ไกลเห็นปลามันจมลงครับ โอ้ ไม่น่าจะอยู่แล้วครับ เดี๋ยวดูครับ มันดึงเข้ามา ดึงเข้ามาตรงนี้ หลุดหลุดเหมือนกันครับ มีแต่สวะ เดี๋ยวจะดูคันอื่นครับผม โอ้ตรงนั้นเห็นเห็นน้ำกระเพื่อมอยู่ครับไม่รู้โดนหรือเปล่าครับผม ดูครับคันที่นับไปจากนี่สามสี่คันครับมีน้ำกระเพื่อมน่าจะโดนนะครับดูดูดูเห็นไหมครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวตามไปดูครับ ตามบบึงแล้วครับพี่น้องครับผม ตอนแถวเสาน่าจะตัวใหญ่แล้วครับดูดู กระเพื่อมคันเบ็ดกระเพื่อมบุ๊บบุ๊บบุ๊บอยู่ครับ ไปดูตัวนี้ไม่โดนครับ โอ้เสียดายปลาดุกตัวเมื่อกี้หลุด โอ้ย ตัวใหญ่ด้วยครับ เอาไปลาบเนี่ยสุดยอดเลย ขอบ คลองก็จะชันหน่อยครับเขาเพิ่งขุดลอกปีนี้ มันไม่มีคนถือกล้องให้ครับเลยหลุดโอ้โอ้ล้ม โอ้ตกน้ำตกน้ำ ทุลักทุเลเลยครับ นี่ครับ เมื่อกี้คันนี้แหละครับโยกไปโยกมาอยู่ ตามมาดูครับ โอ้เห็นหนวดเห็นหัวแล้วครับ ปลาดุกอีกแล้วครับผม เจอปลาดุกอีกแล้วครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ปลาดุก ตัวนี้ต้องไม่ทำเล่นนะครับตัวเมื่อกี้คันหักเลย นี่ครับปลาดุก อู้ อู้อย่าหลุดเด้อ อู้ใสสวยเลยครับ ดำเมื่อมเลยน่ากินมากครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นฝั่ง ฝั่งก็ชันเกินครับ อู้ฝั่ง ครับโอ้ อู้ แสดงว่าคลองนี้ปลาดุกน่าจะเยอะ เมื่อกี้ก็ตัวเท่านี้ครับตัวไซส์กำลังสวยๆเลย นี่ครับปลาดุกครับ ไซส์งามๆนะครับปลาดุก ปลาดุกธรรมชาตินะครับผม เดี๋ยวปลดก่อน โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนครับแป๊บหนึ่งครับ ครับผมมาดูหลังนี้ต่อครับ เมื่อกี้มองมาเห็นปลายคันกระดุกตึกตึกตึกอยู่ครับน่าจะโดนอยู่ครับ โอ้โดนแล้วครับปลาอะไรไม่รู้ พันกอหญ้าครับ โอ้โดน โดนปลาเข็งครับ โอ้โดนปลาเข็ง ครับโดนปลาหมอ โอ้เข้าตาเลย เดี๋ยวเอาหญ้าออกก่อนนะครับ มันพันต้นหญ้า ครับ โดนปลาหมอ เดี๋ยวจะปักไว้ที่เดิมครับเผื่อปลาช่อนมากิน ปักให้มันลอยน้ำอย่างนี้ เผื่อมีปลาช่อนใหญ่มากินนะครับ ครับ โอเคครับเดี๋ยวดูคันต่อไปครับ ครับผมก็จะกลับบ้านแล้วครับ กู้เสร็จก็ วันนี้ก็ได้อยู่สามตัวนะครับ ได้สามตัว ปลาดุกหนึ่ง ปลาช่อนหนึ่งแล้วก็ปลาหมอหนึ่งครับ ปลาดุกตัวหนึ่งทำหลุดมัวแต่ทำเล่นอยู่ หลุดเลย ไม่งั้นก็จะได้น่าจะได้ลาบปลาดุกกินนะครับ เสียดายครับผม เดี๋ยวติดตามชมว่าคืนนี้จะไปใส่อะไรครับเดี๋ยวคืนนี้จะเอาเหยื่อจิ้งหรีดใส่ครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ